คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆควรไปเรียกผู้ใหญ่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ เตือนแล้วนะ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันช่วงเราแบบน้องๆ อยู่กันในด่านในแมพ Murder Murder ดิไม่ใช่ Murder Murder นะครับผม แขกรับเชิญของเราก็ตามนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่คนนะครับผม
อุ๊ย
ห้ามบอกนะห้ามบอกนะ
ใครเป็นคะ
แล้วถ้าเป็นตำรวจอ่ะ
เป็นตำรวจก็บอก ด่านอะไรวะเนี่
ฉันเป็นตำรวจ
ย
ไม่ได้เป็นฆาตกร
เอง ใครเป็น
เอ้า ต้องบอกดิเหรอ
ไม่ฉันเป็นตำรวจ
ฉันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยซีมหนีหนีหนี
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
หนีซีม
เออ
คิดว่าจริงไหมล่ะ
คิดว่าจริงเพราะฉะนั้น
เฮ้ยอย่าเลย
ฉันเป็นฆาตกร
ชิต้าเป็นฆาตกรยิงเลยนะนาย
เออฉันไม่ได้เป็น อย่างนี้ก็โอเค
ไหนชิต้าแกลองโชว์ดิ
อ่าฉันไม่มี
ใครเป็นวะ
โชว์สิ
ไม่มี
เฮ้ย
ฉันก็เลยจะไปเก็บปืนเลย เอาอีเจหนีเลย
อุ้ยเห็นเหรอ มันรู้ความลับของเรา ต้องตาย อุ้ยฉันดูมันวิ่งด
ทุกคนทุกคนห้ามีพูด
ฉันปามีดไม่เป็นด้วย
อาซีเด็ดขาด
เฮ้ย มันเฮ้ย เจ๊
นี่นี่นี่
ยิงมันยิงมันยิงมัน
อย่าฆ่าอีเจนะสงสารอีเจ
อืมฉันโยนมีดไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยเจแอบเนียนมากเลย
เอาไงวะ ทำไงดีวะ
เจทำไมแอบเนียนจังอ่ะ
หายไปไหนกันแล้ววะ เฮ้ยเต้น Yo what's up man
โอ้ใครนั่นเลย
ใครวะ ไม่รู้ฆ่าแม่งเหอะ
เฮ้ยอีนี่เป็นตำรวจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊ เจ๊อย่านะเจ๊ เจ๊เป็นเหรอ
เจเจไม่ได้เป็นตำรวจ
เอาใครวะ
อีผมม้วนน่ะมันเป็น
ผมม้วน ผมม้วนไหนวะ
โอ้ยบอยเจมาด้วยนะ
เล่นเก่งจังวะ
อืม
หมดเวลาแล้วเนี่ย
ยิ้มโน
ทำเลย What? อะไรเนี่ยฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉัน
ฉันเป็น sheriff
อืมฉันอยากเป็นฆาตกร
ใครเป็น
ฉันเป็นคนดี
แต่ฉันฉันก็เป็นคนดี
ไม่เห็นไม่เห็นเคยเล่นด่านนี้เลย ฉันฉันหลงอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงก็นั่งรับกัน
เฮ้ยฉันหลงเว้ย
อุ๊ย
นี่แม่ตรงนี้เร็วแล้วก็นั่ง
จะเป็นยังไง
ใครเนี่ย
ยังไง
แก มีใครอยากตายไหมเดี๋ยวฉันยิงให้
ไม่มี
เดี๋ยวฉันจะชูอะไรให้ดู แอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ห่ามเอ้ย ฉันก็นึกว่ามันจะชูขนม แม่ง
จะดี
ลุงนี้ฉันน่าจะยิงมัน
อะไร คนใจได้
ไม่คือฉันไม่ได้มองจอฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้มองจอตัวเองไงฉันมองจอคอมอีหำไอ้จริง ฝากไว้เถอะ
ขนมกินไหมกินไหมขนมเนี่ยขนมเนี่ยกินไหมกินไหมมันไม่รู้
เธอจะไม่รู้มันถอยหลังอยู่น่ะ
จริงเอาแหละ
อะไรวะ ถ้ามันเดินช้าจังวะจริง
เออ
เออใช่ทำไมฉันเดินช้าชิบเป่งเลยอ่ะ อีเจ๊ฆ่าหนูเหรออะ นี่เลยอีเจ๊สมหน้าฆ่าฉันเอง
เอ้ย จริงแม่งชั่วว่ะ
ฉันขอฉันขอแก้ไขอีนั่นก่อนเหนือ ฉันไม่ได้จะฆ่าแก
โอ้มีมีเต้นด้วยโอ้โห
อะไรอ่ะ อืม
อ้อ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 
แกเป็นเหรอ
ฉันเป็น innocent
ไปไปห้องห้องประจำ
อืม
Sorry
ชีต้ามาห้องประจำ
เหนือเป็นตำรวจ
มาห้องประจำเลย
อ่ะเป็นไงเหรอมาจ้ามาตายเร็วอีกแล้ว
ไอ้แก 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 ว้ายไอ้แก จะไปเก็บปืน จะเข้ามามาฆ่าแก
เอฟซีใครวะ
นั่นแหละ
ชีต้ายิงมัน หรือดูชีต้าไว้
หรือว่าในนี้มีใครทำ YouTube หรอ
เป็น เอฟ ซี ใคร
แกตาย
ในกิน เขาอยากกิน เค เอฟซี
โอ๊ยตาย
เปล่า อ้าวชิต้าตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่วะ
ฉันเป็นฆาตกร
เจอเอฟ ซี ได้ยังไง
ไม่ฆ่า
innocent จ้า ฉันเป็น innocent จ้าแม่จ้า ขอลงคลิปหน่อยยินดีด้วยคุณจะได้ออกช่องเราถึงช่องเราจะมีคนดูน้อยก็ตาม <laughs> จะไม่มีใครมาฆ่าเราจริงเหรอหรือว่าเขาเป็นวะแล้วเขาไม่ฆ่าวะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอ เอฟซีอ่ะ
เจอกันนะจ๊ะฉันเอง
ไปดูห้องลับไปเลยไปดูห้องลับ
ทำไมทำไมเขาเงียบไปเลยอ่ะ
ฉันเองแต่ฉันไม่กล้าฆ่า
ไหนดูดิแดดนิ้ม
เนี่ยมันมีมีดแต่ฉันไม่กล้าฆ่า
โอ้ยก็นึกว่าใครเป็นแม่งเอ้ย
ฆ่าเลยฆ่าเลย่
ไม
ฆ่าเลย
และแม่งเงียบอยู่ตั้งนาน
กลัวเหนือค่ะเพราะเหนือมีปืน
เร็วฆ่าไอ้เหนือก่อนเลย
ไม่กลัวเหนือค่ะ
อโมกอส
Oh my god what is
<laughs> อาร์ ไอ พี
เป็นคนดีด้วย
ฉันก็คนดีเหมือนกันแหละฉันเป็นคนดีที่ปลอมเป็นฆาตกร
แฟนคลับก็
ไอ้นิ้มเป็น
จริง
รู้ได้ไงว่าฉันเป็นอ่ะ
ไอ้นิ้มเป็น
แกรู้ได้ไงอ่ะฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าว ฉันรู้อ่ะ
รอ
ซิมแป๊
อาชีพเป็น
แล้วใครอยากตายก่อนดีล่ะ
ไอ้จริงเลย
ไม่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 
ใครวะใครเป็นตำรวจวะ
ไอ้ไง
ใครวะ
มันไม่มันรู้
ไม่
ข้าที่มันยิงปืนอยู่
ไม่อยากฆ่าเป็นขับแกนะ
นี่นี่ยิงนักยิงมั่วด้วยยังไม่รู้เลยใครเป็นยิงซะแล้วบักหำนี่
อย่านะ
ฆ่าหมดอะฆ่าหมดอะใครอะฆ่าหมดอะไม่รู้อะใครฆ่าหมดอะฆ่าหมดแหละใครไม่รู้อะ
นี่
รู้จักไม่รู้จักไม่รู้อะ
นี่
เอาจะหนักยิงใครอ่ะ
อุ้ย
ยิงมันแล้วเหรอ
น้าเป็นครับเฮ้ย
แกอยู่ไหน
ฉันไม่
แกอยู่ไหนอะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่านะ พี่ต้อ หมดยังอะ
นี่
เวลาหมดแล้ว
เราจะต้องเป็นคนดี
ไม่คนดี
เป็นตำรวจว่าแกเป็นเจ้านาย
ฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นคนดี
ฉันว่าแล้วแกต้องเป็น
เออ
เพราะแกมีพิรุธ
ฉันเหรอ
พี่รุบ้าแหละฉันไม่ได้เป็น
แกมีพิรุธ
เฮ้ย
ตายเลยอีกแล้วอะ
ไปเก็บปืนตรงนู้น
ฉันมันเป็นผมอะไรอะ อุบาทอุบาทอุบาท อุบาทยิงมันนั่นแหละเลย
พี่รู้อะไร ก็ไม่พิรุธ
อะไรเนี่ยฉันเป็นคนดีแล้วอะ
โอเค คอยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เอฟ ซี เอฟซี เป็น
อะไรอะ
อ้าว นี่แบบตีเป็น
ว้ายอุบาทอุบาท
ใครตายอะ
เอฟ ซี ถูกถูกต้องแล้วค่ะถูกต้องแล้ว
ใครตายวะ
เอฟ ซี ไม่ฆ่าละ
ฆ่าเว้ยเขาฆ่าฉัน
ตึงฉันเป็นคนดี
เอ้า ฉันฉันกลับมาในห้องเดิม
ไอ้จริงเป็นแน่เลย
ฉันเป็นคนดี
ฉันไม่ได้เป็น
ฉันว่าไอ้จริง
ขอให้ฉันได้นั่งพักสักแป๊บนะฉันยังไม่อยากตายเหมือนตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เดี๋ยวใครไม่รู้อ่ะ
โอ้ยฉันนั่งไม่ได้
ใครเป็นหน้า
ใครก็ไม่รู้แหละ
ทุกคนเนี่ยค่ะบอกว่า มีฆาตกรบุกโรงแรมเราอะ
เออโอ้
มีฆาตกรไล่ล่าเขาเรียกว่าอะไรวะคนอะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไหนวะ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 ชิบหำมาชิบหำแล้วชิบหำเบ
ชิปเป๋งเลย
ย
อะไรฆ่าคนอยู่
ชิบหำชิบหำหำหำ
อุ้ยเราเราไปแอบไหน
เออแล้วน้อง เอฟ ซี หายไปไหนอะ
อ้าวแม่งเอ้ยแม่งปามีดว่ะ
น้อง เอฟ ซี
อืมฉันเป็นคน
ใครเป็นฉันไม่ได้เป็นฉันเป็น
ฉันเป็น
คนดี
ไอ้นิมเป็น
เราเล่น
ฉันไม่ปืนนะ
ว้ายว้าย
โก้
ใคร
โง่จริง
ใครเป็นเหรอเจ้านายแม่งเป็นนี่หว่า
ๆใช่ไหม
จ้าใครเป็นบอกมา
ชนะนี่เมื่อกี้ฉันเห็นมีด
ไอ้จีนได้ไอ้จีน
ฉัน ออกจากห้องนี้ยังไงวะ
ตำรวจใช่ไหม
ชิปแป่งแล้ว
ใช่ไหมแกข้ามมาแล้วเหรอ
ตำรวจใช่ไหมตำรวจใช่ไหม
อะไรกันวะ อะไรกันวะ
อื้อหือ
ข้ามมาแล้วเหรอ
ศพเกลื่อนเลยว้าว
มาเลยลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันเป็นคนดีฉันอยู่ไหนวะน่ากลัวว่ะว้าวศพสวย
เก็บเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ my god
เก็บมาเลย
เอ๋ฆาตกรวิ่งผ่านไปแล้ว
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยฆ่าได้ไงวะ
เป็นไงล่ะ
ว้า แกโยนมีดเหรอ
ได้ยังไงเก็บตังค์
ลืมแท็ก โอ้ไม่ได้เป็นแล้วอ้าวไอ้นี่
ฉันเป็น
ฉันเล่นเอง
เป็น
ฉันเป็น innocent
จะบอกตรงๆนะว่าฉันเป็น
เออ ไอ้จริงเป็นนิ้มยิงแม่งเลย
อุ้ย
ฉันเดาถูก
โอ้ยฉันไม่มี ฉันไม่มีอะไรสักอย่างเลย
จริงแกก็โอ้โห
จริงลอยได้ว่ะเหาะขึ้นไปเลยอ่ะเมื่อกี้
ยิง
แย่
ใครมีปืนวะ
ใครยิงใครมีปืน ใครมีปืน
โอ๊ย
ใครมีปืน
เฮ้ย
แกใช่ไหม
ไอ้จริงช่วยไอ้จริงไหม
ไม่มีจะไม่มี
อย่าให้จริงโดนยิง
ไม่ได้มีปืนนะ
อีเวน
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยปืน ปืนจะไม่เก็บดีกว่าจะไม่ได้เก็บ
อย่าอย่า
ฉันเก็บจ้า
ไอ้นิ้มยิงแม่งเลย
ยิงใคร
ยิงไอ้จริงไง
เหรอ
เออ
ชนะเก็บปืนเร็ว
เป็นไงล่ะมึง
แต่จริงแม่งโคตรช้ากระโดดไม่ยังช้าเลย จบ
อะไรนี่เริ่มแล้วเนี่ย
เข้าใจไหม
เริ่มแล้ว
เริ่มเลยเริ่ม ฉันเป็นคนดีฉันเป็นตำร
อุ้ย ฉันเป็น
วจฉันเป็นตำรวจ
คน ด
ฉันีเป็นคนดี
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มันบอกว่าอะไรไม่รู้ดูดิ ฉันเป็นตำรวจ
ช่างอย่อยมันเถอะ
Innocent
เฮ้ยเฮ้ย
Oh my god
ใครอ่ะ
ฆาตกร
เฮ้ย ชีต้า โอ้ยกรีดอีกแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่
โอ้ my god
ไม่รู้ดิยิงเลย
ก็
โอ๊ย
อยู่ไหนวะ
ใส่โนอยู่ซิ
ใส่เนาะอยู่ใส่เนาะ
ไปไหนดี
ตู่
มีมีแค่น้องมา
เฮ้ยส่งไปอยู่ไหนส่งไปอยู่ไหนอ้า
อะไรวะ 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 อะไรวะอะไรวะ
ทำไมฉันติดอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
ทำไมฉันติด
อะไรอ่ะ
แก
ไม่ได้
ฉันติดอ่ะ ฉันติดอ่ะทำไงอ่ะ
ไว้ ตายแล้ว
ส่งไปอยู่ไหนอ่ะ
เล่เล่เล่
กระโดดกระโดดแล้วทำไงวะชิตาอ้าว
อุ้ยมันยิงฉันเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ใครยิง
เนี่ยคนนอน
อ้าวฉันเป็นคนดีเฮ้ยไอ้จ้าแน่เลย
ฉันเป็นคน หนูเป็นตำรวจ
ระวังมันฆ่าแกคนแรกนะ ใครเป็นอ่ะ เจ้านายแน่เลย
ฉันไม่ได้เป็น
ฉันไม่เชื่อ
ฉันไม่เชื่อแก
ฉันไม่ได้เป็น
เจ้านายแน่เลย
แกอย่ามาปลอม
เจ้านายเป็นเจ้านายแกปลอมเก่งมากเลยนะ
ฉันไม่ได้เป็นนะจริงกูไม่ใช่แกยิงฉันสิ
โอ้ยว่าแล้วนี่
ไอ้
ว่าแล้วเจ้านายแม่งเป็นน่ะ
แก
ชิต้าเก็บปืนฉัน
เฮ้ยบ้าแล้ว
ใช่ไหม
แน่บายเก็บแล้ว
เออยิงเลยลูกนั่นแหละ
ยิง
ไม่
บายยิงบาย
ไม่
ยิงเลยบาย
ไม่
บายยิ
ไม่
ง
ไม่
ยิง
ไม่
ยา
เหลืออีเบคอนอีเบคอนมันอยู่ในท่อ
อ้าว อยู่ห้องนู้นปะไม
ไอเบคอนมัน ออกมาแล้วเจ้านาย
เจ้านายฆ่าหมดเลยอ่ะ
เจ้านาย
โหดมาก
อยากตายไหมจริง
ฉันเป็นคน
ไม่ได้เป็นฆาต
เนี่ย
ดี
โอ้โห เจอเลย
แกได้เวลาตายแล้วจริง
ไอ้จริงเป็น
ฉันจะฆ่าแก
ไอ้จริงหรือไอ้นิมบอกมา
ฉัน
ไอ้นิมใช่ไหมได้
ไอ้นิ้มเหรอ
ยิ้มเป็น
เดี๋ยวก็เป็น sheriff เหรอ
ใครอะใครเป็นวะ
ฉันไม่รู้เว้ย
ไอ้นิมแกใช่ไหม
เฮ้ยอย่ายิงดิฉันยังไม่อยากตาย
เฮ้ย
ใครเป็น
เปล่าเปล่า
จะรู้ไหมว่าใครเป็นอ่ะจะรู้ไหมว่าใครเป็นโอ๊ยโอ๊ยแกยิงฉันทำไม เจ้านายฉันเพิ่งจะได้เป็นน่ะ
ฉันเป็นคนดีอีกแล้ว
โอเคน้องใบบอกแก
ฉั น
จะจะสอง
ไอ้จริงเป็นระวัง ใครเป็น ไอ้จริงเป็น
ตัวละแม่ มา
ไอ้จริงอยู่ไหน
คนบ้าเลยเป็นฆาตกรแล้วแม่งร้องแหกปากอะไรของมันวะ เออฆาตกรหายตัว
ว้าย
ไหนอะเอ้ยมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันกำลังเดินมา
อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
อยู่ในท่อ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันกำลังมันมาแล้วมันมาแล้ว
บายบายทำไมแกไม่หนีอ่ะ
มันกำลังมา
จริงจริงอย่าฆ่าฉันได้ไหม
เดิน โอ๊ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันตายแล้ว
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเนาะ
แบตหมด
อ่ะพระเจ้าแบบหมดเหรอ
ฉันเป็นคนดีสาบานได้เลยนะ
ฉันเป็นอีโน
นี่ด่านอะไรอ๋อด่านตำรวจ
เป็นคนดีฉันเป็น
จริง
ไอ้ใบเป็น
ไอ้ใบ
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไอ้ใบเป็น เอ้ยไม่ใช่
ฉันเป็นคนดีฉันสาบานได้เลยนะ
อะดูฉันเป็นอ่ะฉันเป็น เนี่ยฉันเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันเป็นเนี่ยว้าย
ใครเป็น
ตาใครเป็น น้องไม้แน่จะไม่อยากอยู่กับน้องไม้
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
น้องไม้ต้องใจเหรอ
เอ้ ย
ใครเป็นวะ
ป้าจอยหนี
ใครเป็นวะ
ไม่ใช่
เจ้านายแน่เลย
ไม่ใช่
หนูก็ไม่ได้เป็น
ไปไหนล่ะ
ฉันไม่ได้เป็น
นะ
หนีลูกป้าจอยก่อนฉันไม่ได้เป็น
ชีต้าเป็น
หนีลูกมาจอย
นี่ฉันช่วยเต็มเชื่อฉันยัง
บายค่าเลยค่ะเลย
ไอ้ใบ ป้าจอยลูกป้าจอยเป็น
เฮ้ยบายเป็นเหรอ
ป้าจอยลูกป้าจอยเป็น เฮ้ยจอยเป็น
แกมาบอกฉันทำไมฉันช่วยอะไรไปไม่ได้
ตายแล้ว
เต็มเต็มเลยไอ้ใบ
แล้วเมื่อกี้ใครบอกเป็นคนดีสาบานใจ
เอ้ยไม่ใช่
เป็นคนดีฉันสาบานได้เลยนะ
อะดูฉันเป็นอะฉันเป็น มีดไปเก็บมีด ไปแล้วมา
อย่าปกป้องไว้ อย่าให้โดนยิง บังตำรวจไว้ บังตำรวจไว้
แล้วเราก็จะโดนย่านั่นไงเฮ้ยเฮ้ยมันศพฉันลอยศพฉันผูกคอเหมือนผูกคอตายเลยอะ
มาชูมีดมาชูมีด
ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังอ่ะเอาเต้นทำไม
บายฆ่ามันเลยมันยอเย้ยอ้าว
อ้าว
เวลาหมด
อุ้ยไปข้าใส่ใจไหม
เป็นคน
ชี้ด้วย
ชิต้าเป็นแน่ๆเลย
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอชิต้าระวังอีนั่นเป็นหรือเปล่า
จริงๆเป็นคน
อุ้ยมันติด
น้องไบร์ทเป็นคนดี
อุ้ย
บ๊ายบายแกอยู่กับคนนั้นนะเดี๋ยวแกจะได้เวลาตายแล้ว
โอ้ยมันเป็น
ใครเป็นวะ
ว้ายไอ้จอย
ใครเป็นวะ
ไอ้สีขาวผมขาวอ่ะ
ไอ้ใหญ่ช่วยด้วยป๊อปป๊อฉันด้วย ป๊อปป๊อฉันด้วยทำไม อย่าไปก่อกวน
อะไรนะ
มัน
เว้ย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 
อย่าไปก่อกวนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่ข้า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 ตืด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 อ้าว
คนเร็วอย่าไป ตาย ใครเป็นตำรวจ
เดี๋ยวจะจอย
มันอยู่ในท่อมันคงไม่รู้อะฉันก็ยังหาทางออกไม่ได้เลย
ยูจ้าเฮ้ยไอ้
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ใหญ่
นี่ไงไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มานี่แล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เออปามีด
นั่นไงมิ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  มิ
วิ่งไล่จับกันเหรอจ๊ะ
มิมิไปหาปืน
ปืนปืนอยู่ไหน
เอ้า
อ่าหมดเวลาพอดี
เย้
ฉันเป็นคนดี
ฉันเป็นชนตี
แกตายแล้วถูกไหมแกไม่ใช่คนดี
ฉันเป็นคนดี ก็ฉันบอก
ฉันฆ่าแกนี่ เฮ้ยใครเป็นฆาตกร
ป้าจอยมันอยู่ไหน ไออยู่กับ
ใครไอ้แกไอ้แกไอ้แก
อยู่ไหนกันวะ
ใครอ่ะ
ใครเป็นอ่ะ
แกไงเจ้านาย
นั่นแหละ
จริงเหรอ
เจ้านะ
โอ้โหศพคนนี้แบบอ้าวจะกำลังดูศพอยู่เลย
ยังเหลือฉันอยู่คนเดียว
ฉันยังไม่เป็นฆาตกรเลย
อ้าว
ตรงน้ำหน้า
เจ้านายหายไปไหนวะ
ขันเงิน
ฉันเป็นฆาตกร แต่ฉันไม่
อ๋อ
ชิต้าเป็น
ฉันอยากฉันอยากฆ่าไอ้หย่อยอะขอฆ่าไอ้หย่อยหน่อย
<laughs> ของง่ายเนาะอยู่ไหนกัน
มาเร็ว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  โอ้ โอ้
โอ้เสียตังค์เหรอ เมมดูชิต้าบ้าง
ป้าจอยทำไมเดินอ่ะ
ดูอยู่
ตัว
ชิต้าโดนยิงแล้ว
ฉันเป็นคนดี
อย่าไอ้เบยอย่าดู แกพูดอะไร
ฉันเป็น
อ้าว
เชอริฟ
แกเห็นฉันยังอ่ะ ว้าย
ยิงไงวะ
น้ามันลงมาแล้ว
นั่นไงนั่นไงยิงยิงยา
ไป
เย้
แอมคนดี
สวัสดีคุณนาย ฉันเป็นตำร ฉันไม่ได้เป็น
ฉันเป็นฉันเป็นฆาตกร
ฉันไม่มีอะไรจะพูด
จ้า
ไอชิต้าเป็นมันมาแล้ว
ใคร
อิชิต้า
ไอชิต้าแกเป็นใช่ไหม
เฮ้อ
เอ้า เฮ้ยไบแกยิงชิต้าทำไม ไบยิงชิต้าแล้วไบก็ตาย
ยิงแล้ว
เอาอิชิต้าไม่ใช่ แกใช่ไหมนิม
เออ ฉันเป็นเองแหละ มายิงฉันดิใครเป็น
เนี่ย
โอ้ยใครเป็นวะ
วะ
ว่าคนนี้เป็นตำรวจไม่ใช่ฉัน
จริงเข้าไปในท่อ
ที่จอยเป็นหรือเปล่า
ไม่
ป้าจอยป้าจอยอาจจะเป็นก็ได้นะ
แก
ใครเป็นน่ะ
แกไม่ไว้ใจฉันใช่ไหม
ได้ฉันขอโทษ
นั่นไง ไอจริงเนี่ยไอจริง
ฉันฉีดวัคซีนแล้ว
ไอจริง
ไม่ได้เป็นฉันฉีดวัคซีนแล้ว
ใคร ใครเป็นดู
มันต้องเป็นไอ้นิ้มไม่งั้นก็ไอ้เจ้านายนี่แหละ
หนูไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ฉัน
หนูเป็นหนูฆ่าไปนานแล้ว
ใครวะ
เอ้าแล้วใครเป็นน่ะ
เอฟ <laughs> ยิงไอ้จริงเลย
ใครวะ
คนนี้เขามองไอ้จริงลอยอยู่อะ
ม่วงเหรอ ไอจริง
ใช่
เขาถือหมี
กดหมีรัวๆค่ะ
ไหนอ่ะ
กดกดเนี่ยหรือมีด
อ๋อจริงแกกดหมี่รัว
จริง
กดหมีใครอ่ะ
ๆเขาบอก
กดหมี <laughs> จริงไม่มีหมี
กดหมี่อะไรอ่ะ อ๋อให้เขาบอกให้ถืออันนี้หรือเปล่าถือแล้วก็กด
ฉันเป็นคนจริง
หรือว่าไอ้ไบร์ทแกเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่
แกเป็นใช่ปะ
ไม่ใช่
แกเป็นใช่ไหม
อุ้ยมีตัวสีชมพู
คนดีจริง
ชีต้าเป็นแน่เลย
ไอ้ชีต้าฉันรู้แล้วว่าแกเป็น
เธอฉันไม่ได้เป็น
เจ้านาย เจ้านายเป็น เจ้านายแกพูดเสียงอย่างเงี้ยแกเป็นแล้ว แกพูดอย่างเงี้ยแกเป็น เจ้านายเป็น โอ้
อ้าว
อ้าวใครยิงอ่ะ
ฉันแอบอยู่จักเอ๋
โดนยิงอีกแล้ว
ใคร
โถ่เอ้ย
นะจ๊ะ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 
กำลังสนุกเลยอ่ะชีต้ายิงเจ้านายเหรอ
ฆาตกร
ใครยิงอ่ะ
ตายโคตรเร็วเลย
ไอ้นิมเป็นแน่
ฉันเป็นคนดีฉันก็เป็นคนดี
ฉันไม่มีอะไรจะพูด ฉันเบื่อมากเลย
ไอ้นิมเป็นแน่ๆ
เออหนีมันก่อน
<laughs> ฉันเบื่อ
โอ๊ยหนีมันสวนมา
ตำรวจจะเป็นตำรวจจะเป็นตำรวจ
ไอ้จริงแกอย่ายิงนิมนะให้มันเล่นก่อนให้มันฆ่า
ฉันไม่ ฉันไม่ได้เป็นเว้ย ยิงดิ ยิงเลย
โอ้ยข่าวเป็น
ว้ายเจ๊
ไบร์ทหนีแล้วลูก
หนูขอเล่นมากเลยหนูไม่ยิงเลยอ่ะ
เก็บปืนเลยเก็บปืน ยิงมันยิงมัน
เอ้ามีคนเก็บปืนไปแล้ว
หุย
โอ้เก่งมาก
ใครยิงวะ
เล่นโคตรเล่นเก่งจังวะ
สองคนนี้เล่นเก่งอ่ะไม่ได้แล้ว
เออเต้นเก่งเกิน
เป็นคนไทยด้วยไอ้นิมเป็นแน่
อย่ามายุ่งกับฉัน
คือขาวแดงวะ
ฉันเป็นคนดี
ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นั่นไง มั่วไม่ได้เป็นโว้ย ฉันเกือบตายแล้วเมื่อกี้
ใครเป็นอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นพี่
ไอ้คนไหนคนไหนคนไหน
เสื้อม่วงอ่ะ
คนไหนคนไทยมั้ง
เสื้อม่วง
ใครวะเสื้อม่วงเหรอ
ข่าวด่วนข่าวด่วนแล้ว มันปามีดใส่ฉัน
ไอ้เจ้านายอย่าขึ้นมาฉันแอบอยู่
ไม่ใช่มันปามีดใส่หนู
ตายเหรอลูก
มาแล้ว
ตายเหรอลูก
ลุงไบตายเหมือน
อุ้ย
ไอ้
ฉันเกือบด่า
เนี่ยลุงไบตายแบบเนี้ย
เจ้านายอ่ะมาชี้โพงให้กระรอก อืม
นั่น
อืม
นั่นไงฆ่าเพื่อนมันด้วย
คุณตำรวจ
แต่ ฉันเป็นคนดีค่ะ
ไอ้จริงเป็นได้
เจ้านายขอเล่นหน่อย
อุ้ยงงแง
เจ้าหนูกับข้ามาเจอหนูเขาจะฆ่าหนูหลายครั้งแล้ว
อะไรวะ ฉันหนีก่อน
นีมไปให้มันฆ่าดิ
ไม่เอาอ่ะฉันยังไม่ได้ข้ามเลย ฉันไม่ยอมให้จริงฆ่าฉันหรอก
ชิต้ายิงมันลูกชิต้ายิงมันลูก
ชิต้า ชิต้า
ไอ้จริง
ต้า
นิม นิมเอารถถังมายิงมันเลยนิม
ไอ้จริง
ชิต้า
ยิ้มมีดยิ้มมีด
นิม
ไอ้ยิ้มปืนยิ้มปืน
ชิต้ายิงมา
อ้าวไม่อยากฉันรอเพื่อนแกนะ
ขนาดจริงกระโดดไม่ยังช้าเลยอะ
เป็นตำรวจฉันเป็นคนดี
ได้แกเป็นตำรวจใช่ไหม
ไม่ได้รู้ว่าแก
โอ๊
สบายใจแล้วชิต้าเป็นตำรวจ
ยทำไมฉันไม่ได้เป็นสักทีอ่ะ
ฉันเป็นปะวะฉันไม่
น้องอาย
ไอ้จริง
เป็นอะไรวะ เจ้านายเป็นเหรอ
อื
อืมยังชั่วเลย
ม เป็นไงล่ะไอ้จริง
ชอบคนแรกอีกแล้วแกอยากฆ่าฉันเนี่ย
ไอ้เนม ไอ้เนม
ไปหนีเร็วมาแล้ว
ไอ้เนม
ไป
ไอ้ก่อนแล้วกันนะ
ใครเป็นตำรวจวะ
อย่ามายุ่ง
ไอชิต้า
ฉันไม่ฆ่าแก
อ้าว
เจ้านายข้ามมาเลยฉันจะเอาปืน
ไว้พร้อมหรือยัง
อ้าว
อ้าวแกยิงนิมทำไม
เจ้านายข้ามมาเลยฉันจะเอาปืน
ไว้พร้อมหรือยัง
อ้าว
อ้าว
ก็ก็ใช้
เฮ้ยแกไปยิงกันทำไม
ยิงเนี่ย
ไปกันแล้ว แกไปยิงกันทำไม
อะไรกัน
เฮ้ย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 จะจะจะตายแล้วจะจะโดนฆ่าแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยมันมาแล้วไป มันข้างหลังข้าง
เฮ้ยฉันหาก่อนโดนยิงเลย
หลัง อุ้ยฉันน่า
โดนยิงอีกแล้วว่า
ฉันน่าจะอยู่กับมันฉันน่ะกลัวมัน
ไว้กับนะ
อ้าว ไอ้นิมเอาแล้วไอ้นิมมันเป็นแล้ว
ฉันไม่ได้เป็น
เป็นคนดี
ฉันฉันอยากจะ
เมื่อไหร่
เออทำไมไอ้นิมไม่เป็น
ร้องไห้ ฉันอยากตายใครได้มาฆ่าฉันหน่อย ฉันไม่ได้เป็นสักที
มาอยากใช่ไหม
เฮ้ยโจ๊กเกอร์นะหรือเปล่าวะ
อยากใช่ไหมนั่นแหละ
อ้าวไบร์ทเป็นเหรอ
ไปเป็นเหรอ
โอ้โห
ปกป้องไม้
อ่ะฉันโดนยิงฉันปกป้อง
ไว้เก็บมีดก่อนลูก
ฉันเก็บปืนแล้วเจ้านายแกยิงฉัน
อะไร
ทำไม เอ้ยบาย อย่า ไม่แกยิง
ยัง
ไอ้บ้าอ่ะ
ไบร์ท
มองหน้าเจ๊จริงเลยอะ
ฆ่าใครก็ได้เร็ว ฉันจะได้เลือกคนยิงถูก
ใครหลามใครหลามใครหลาม
เฮ้ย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 
ไบเขาอยู่ข้างๆอ่ะสีฟ้าเออ
น่ะ สีน้ำเงินน่ะเออ
นั่นแหละไปเฮ้ยตัวนี้ไม่อยู่ข้างบนลงไป
เฮ้ยเดี๋ยวหมดเวลา ขอสักทีเถอะ เดี๋ยวหมดเวลา ขอสักที
ดีหมดเวลาแล้วยิงไอ้จริงดีอ้าวอ้าว
<laughs> ก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาขอลาตัวขอลาตัวขอตัวลากันไปก่อนนะฮะก็ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือ เราไม่ควรที่จะไปเต้นหน้าคนตาย
ไม่มีอะไรด่า ด่ากันเถอะ
เต้นเออเราไม่ควรจะไปซ้ำศพคนตายหรือว่าแบบไปเต้นเวลามีคนตายนะฮะเพราะว่า
เหมือนมีคนนั้นน่ะ
มันไม่สนุกเลยนะครับผม
มีคนนั้นน่ะ
มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
นั่นไง
นะฮะสำหรับวันนี้ฮะก็พอกันแค่นี้ครับผมโอเค
เจ๊ขาใหญ่อ่ะ
นี่มันโกงอ่ะ
ลาก่อนฮะ
ดูดูดิเมดูดิเมลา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 ดูดิเมดูดิเมลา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 ดูดิเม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 ดูดูดิเมดูดิเมลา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 